สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกคนก็มาพบกับเอมเมในเพจเล่าสู่กันฟังนะคะ ในวันนี้อีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ ก็สวัสดียามบ่ายนะคะ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในขณะนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของเดือนใหม่เดือนตุลาคมนะคะ ก็ก็ขอให้ทุกคนเริ่มต้นวันแรกของเดือนใหม่อย่างมีความสุขทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ เอมเมก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ในหัวข้อที่ว่าไม่เท่ากับได้ มันคืออะไรนะคะ หลายๆคนอาจจะเกิดคำถามในใจนะคะ ถ้าหากว่าสงสัยก็เข้ามารับฟังได้เลยนะคะว่าไม่เท่ากับได้มันคืออะไรนั่นเองนะคะ นี่เมย์ก็ตั้งชื่อหัวหัวข้อขึ้นมาให้เพื่อนๆทุกคนเกิดความสงสัยนั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆเกิดความสงสัยแล้วเพื่อนๆก็จะอยากรู้ว่ามันคืออะไร เมื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เพื่อนๆก็จะถูกดึงดูดให้เข้ามาฟังไลฟ์ไลฟ์นี้แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับประโยชน์มากมายจากไลฟ์ไลฟ์นี้ของเอมเมอย่างแน่นอนนะคะ เพื่อนๆไม่เท่ากับได้นะคะ คืออะไรนะคะ คือนะคะ อันนี้เอเมจะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการสื่อสารที่ดีกับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเองหรือผู้คนรอบข้างดูนะคะ ว่าทุกวันนี้เราพูดคำว่าอะไรกันอยู่บ้างนะคะ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่าง ถ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ เคยได้ยินประโยคเหล่านี้ไหมคะเพื่อนๆ อย่างเช่นนะคะ ฉันไม่อยากจน ฉันไม่อยากเจ็บป่วย ฉันไม่อยากมีสุขภาพย่ำแย่ ฉันไม่อยากมีคนเกลียดชังฉัน ฉันไม่อยากมีอุปสรรคปัญหาในชีวิต ฉันไม่อยากมีความทุกข์ ฉันไม่อยากมีความไม่สบายใจ ฉันไม่อยากตกงาน ฉันไม่อยากมีหนี้สิน ฉันไม่อยากมีลูกดื้อ ฉันไม่อยาก ฉันไม่อยากสอบตกอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ซึ่ง ซึ่งตรงนี้นะคะ เพื่อนๆสังเกตคำว่าฉันไม่หรือฉันไม่อยากดูนะคะ เพื่อนๆ ส่วนใหญ่ประโยคเหล่านี้นะคะ จะประกอบ ประกอบไปด้วยคำว่าไม่เสียส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แต่นะคะ ในทางจิตใต้สำนึกนะคะ เขาจะไม่รู้จักคำว่าไม่นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ดังนั้นถ้าเราอยากจะสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพหรืออยากจะสื่อสารให้มันเกิดเขาเรียกว่าเกิดผลลัพธ์ที่ดีกับจิตใต้สำนึกของเรา เราควรจะพูดแต่สิ่งที่เราต้องการนะคะ โดยประโยคที่เมย์ยกมาเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นประโยคที่เราพูดคำว่าไม่แล้วเราก็ตามด้วยสิ่งที่เราไม่ต้องการเป็นส่วนใหญ่หรือทั้งหมดเลยนั่นเองนะคะ เราลองสังเกตดูตัวเราเองหรือผู้คนรอบๆข้างเรา รอบๆข้างของเราคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเราส่วนใหญ่เขาจะพูดประมาณนี้หรือไม่นะคะเขาใส่คำว่าไม่แล้วพูดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการนั่นเองซึ่งตรงนี้เป็นการบอกเป็นในๆกับจิตใต้สำนึกว่าฉันต้องการสิ่งเหล่านี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็เลยเป็น เป็นเขาเรียกว่าเอเมก็เลยเอามาตั้งเป็นหัวข้อคำว่าไม่เท่ากับได้นั่นเองเมื่อคุณพูดคำว่าไม่แล้วคุณใส่สิ่งที่ไม่ต้องการคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนั่นเองเพราะว่าจิตใต้สำนึกนะคะไม่รับรู้หรือไม่เข้าใจคำว่าไม่นั่นเองนะคะเพื่อนๆซึ่งอันนี้นะคะเอเมก็ได้สังเกตนะคะสังเกตนะคะศึกษาเรียนรู้หรือสังเกตมาจากคนรวยคนสำเร็จหลายๆคนนะคะเขามีความลับอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาเรียนรู้ที่จะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของพวกเขาเองหรือสื่อสารกับจักรวาลภายในตัวเขาเองอย่างได้ผลนั่นเองทำให้เขาประสบความสำเร็จแล้วก็มีความมั่งคั่งในทุกๆด้านนั่นเองเรียกได้ว่าคนรวยคนสำเร็จนะคะทั้งหมดเลยนะคะหรือเป็นส่วนใหญ่นะคะเขารู้ความลับของจักรวาลข้อนี้นั่นเองเขาก็เลยมั่งคั่งร่ำรวยและประสบความสำเร็จมากกว่าคนทั่วๆไปที่ไม่รู้ความลับข้อนี้นะคะข้อที่ว่านะคะเราควรจะรู้จักวิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองหรือกับจักรวาลภายในตัวเรานั่นเองนะคะอันนี้คนรวยคนสำเร็จส่วนใหญ่เขารู้จักความลับข้อนี้กันเรียกได้ว่าทั้งหมดเลยก็ว่าได้นะคะเขาก็เลยมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านแล้วก็ประสบความสำเร็จและมีความสุขในทุกๆด้านของชีวิตของพวกเขานั่นเองนะคะจากการที่เอเมได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ลองสังเกตพวกเขาดูนะคะพวกเขาจะมีวิธีการสื่อสารนะคะที่เป็นไปในเชิงบวกและบอกในสิ่งที่พวกเขาต้องการกับ กับจิตใต้สำนึกนั่นเองนะคะถ้าให้เรียกง่ายๆนะคะในเรื่องของกฎแรงดึงดูดซึ่งเป็นกฎจักรวาลกฎธรรมชาติเป็นกฎสัจธรรมของโลกใบนี้นั่นเองนะคะ ถ้าให้กล่าวถึงกฎแรงดึงดูดแบบง่ายๆนะคะเอมี่ก็จะเรียกว่านะคะเป็นการศึกษาเรียนรู้วิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกของตัวเราเองเพื่อให้จิตใต้สำนึกของเราไปดึงดูดแต่สิ่งดีๆพวกความสำเร็จพวกความมั่งคั่งทุกๆด้านเข้ามาสู่ชีวิตของเราความโชคดีความสุขความมั่งคั่งทุกๆด้านก็จะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเราแบบง่ายๆนั่นเองนะคะโดยนะคะวิธีการสื่อสารที่ได้ผลดีที่สุดนะคะในการสื่อสารกับจักรวาลภายในตัวเราหรือการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราก็คือเราต้องใช้อารมณ์และความรู้สึกในการสื่อสารกับจักรวาลภายในตัวเราหรือกับจิตใต้สำนึกของตัวเรานั่นเองนะคะที่เอเมได้มีโอกาสนะคะดึงดูดนะคะให้เข้าไปฟังคลิปที่ครูอีฟจักรวาลแห่งความสุขได้เอามาแบ่งปันนะคะเมื่อคืนนี้นั่นเองนะคะเอเมก็ฟังได้ ฟังได้ประมาณครึ่งไลฟ์เท่านั้นเองนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนเอเมก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เอเมก็เลยฟังได้แค่ครึ่งไลฟ์เท่านั้นเองนะคะ แต่ก็จับใจความประเด็นสำคัญได้ง่ายๆนะคะว่าในการสื่อสารนะคะกับจิตใต้สำนึกของเรานะคะ จิตใต้สำนึกของเราหรือจักรวาลภายในตัวเราเองในโลกภายในของเราเขานะคะ ไม่รู้ภาษาของมนุษย์แต่อย่างใดนะคะ แต่เขานะคะ เรียกว่าเรียกว่าสื่อสารกับพวกเราโดยผ่านทางอารมณ์และความรู้สึกนั่นเองเขาใช้ภาษาความรู้สึกในการสื่อสารกับเรานั่นเองนะคะ ดังนั้นถ้าเรานะคะ อยากที่จะสื่อสารให้จิตใต้สำนึกหรือจักรวาลภายในตัวเรามีพลังเราต้องใช้อารมณ์และความรู้สึกทางด้านดีทางด้านที่มีพลังงานสูงๆทางด้านที่เป็นบวกสื่อสารกับเขาออกไปนั่นเองโดยใช้ inner นั่นเองนะคะถ้าพูดง่ายๆให้เข้าใจง่ายๆก็คือเราต้องรู้จักใช้ inner แล้วก็สื่อสารแต่ในสิ่งที่เราต้องการกับจักรวาลภายในตัวเราหรือกับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะเอเมก็เลยขอใช้คำว่าจิตใต้สำนึกก็แล้วกันนะคะเป็นคำกลางๆนะคะสำหรับใครที่อาจจะไม่เชื่อหรือไม่รู้จักคำว่าจักรวาลคำว่าพระเจ้าหรืออะไรต่างๆนะคะเอมีก็ขอใช้คำกลางๆว่าจิตใต้สำนึกก็แล้วกันนะคะ เรานะคะจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกอย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างไรนะคะอันดับแรกนะคะเราควรสื่อสารด้วยการพูดถึงสิ่งที่เราต้องการคิดถึงสิ่งที่เราต้องการและเชื่อในสิ่งที่เราต้องการมันจึงจะ action หรือว่าส่งผลออกมาเป็นการกระทำในสิ่งที่เราต้องการได้อย่างตรงจุดนั่นเองนะคะโดยจิตใต้สำนึกก็จะเป็นเรียกว่าเป็นผู้รับใช้ที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะออกไปดึงดูดสิ่งต่างๆที่เราต้องการเข้ามาสู่ตัวเราหรือชีวิตของเราได้ง่ายๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆวิธีการสื่อสารนะคะมีหัวใจสำคัญนะคะที่เมที่เมเรียนรู้หรือว่าศึกษาเรียนรู้มาจากคนรวยคนสำเร็จเมจับประเด็นได้หลักๆเลยนะคะหนึ่งนะคะก็คือสื่อสารด้วยอารมณ์และความรู้สึกในด้านดีในด้านบวกหรือมี inner กับสิ่งที่เราต้องการนั่นเองนะคะแล้วนะคะข้อที่สองก็คือสื่อสารโดยการพูดถึงสิ่งที่เราต้องการแทนคำว่าไม่นั่นเองนะคะถ้าหากว่านะคะยกตัวอย่างเช่นง่ายๆนะคะถ้าหากว่าเรานะคะอยากร่ำรวยนะคะเราไม่ควรนะคะที่จะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกว่าฉันไม่อยากจน ฉันไม่อยากขาดแคลนอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้ไม่ใช่การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกเพราะจิตใต้สำนึกเราไม่รู้จักคำว่าไม่นั่นเองนะคะเมื่อเราไม่อยากจนเราควรจะพูดว่าฉันร่ำรวยหรือฉันมั่งคั่งนั่นเองหรือฉันมีเงินมากมายเหลือเฟืออะไรก็แล้วแต่ที่มันโดนใจของเราเราสามารถใช้ได้หมดเลยแต่ให้เป็นไปในทางที่เป็นบวกนะคะเพื่อเขาเรียกว่าเพื่อเป็นการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกของเรานั่นเองนะคะถ้าเรานะคะไม่อยากจนเราควรพูดว่าฉันร่ำรวยฉันมั่งคั่งฉันมีเงินเหลือเฟือฉันมีเงินมากมายอะไรก็ ว่าไปนะคะ ตามแต่ที่มันจะโดนจิตโดนใจของเราแต่ละคนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ แล้วนะคะ ถ้าเรานะคะไม่อยากป่วยเราก็ไม่ควรพูดว่าไม่อยากป่วยนะคะ เราควรพูดว่าฉันมีสุขภาพดีหรือฉันแข็งแรง ฉันมีสุขภาพดี ฉันแข็งแรงอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ถ้าเรานะคะไม่อยากมีหนี้สินเราก็ควรพูดว่าฉันมีเงินมากมาย ฉันมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันมีเงินเหลือกินเหลือใช้มากมายอะไรไปในทำนองนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเรานะคะอยากมีเขาเรียกว่าอยากมีความรักที่ยอดเยี่ยมนะคะ เราก็ไม่ควรพูดในทำนองที่ว่าฉันไม่อยากฉันไม่อยากถูกคนอื่นเกลียดชัง ฉันไม่อยากถูกมองข้าม ฉันไม่อยากเห็น ฉันไม่อยากให้ใครมาว่าให้ฉันมาดูถูกฉันหรืออะไรอย่างนี้ เราก็ควรเปลี่ยนเป็นว่าฉันเป็นที่รักของผู้คน ฉันมีคุณค่า ฉันยอดเยี่ยม ฉันคู่ควรกับความรักที่ดีๆ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ เพื่อนๆเราควรจะเรียนรู้วิธีการสื่อสารพูดถึงสิ่งที่เราต้องการ คิดถึงสิ่งที่เราต้องการ นึกถึงสิ่งที่เราต้องการบ่อยๆ ซ้ำๆจนมันกลายเป็นความเชื่อของเรานะคะ เพราะว่าอันดับต้นๆเลยนะคะ ก็คือ mindset ของเราสำคัญอันดับต้นๆเลยนะคะ mindset ก็คือชุดรูปแบบความคิดความเชื่อนั่นเองนะคะ เมื่อเรามีความคิดความเชื่อหรือ mindset ที่ดีๆ เรานะคะ ก็จะส่งผลไปถึงอารมณ์และความรู้สึกของเรา มันก็จะเป็นไปในทางที่ดี เป็นไปในทางที่เป็นบวก แล้วเราก็จะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราอย่างมีประสิทธิภาพได้นั่นเองในที่สุด มันก็จะส่งผลไปถึงการกระทำ action ของเราที่จะดึงดูดเอาสิ่งต่างๆ โอกาสที่ใช่คนที่ใช่สถานการณ์ที่ใช่โอกาสช่องทางทางธุรกิจอะไรต่างๆที่ใช่ที่มันเป็นบวกเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้มากขึ้นมากขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะเอมีก็คงอาจจะเป็นการไลฟ์นะคะไลฟ์แบ่งปันนะคะสิ่งดีๆในเพจเล่าสู่กันฟังในวันนี้อาจจะมาสั้นๆนะคะเพื่อนๆก็อยากจะมาบอกช่องทางในการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกที่มีประสิทธิภาพให้กับเพื่อนๆเอาไว้นะคะเพราะว่าหลายๆคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ความลับของจักรวาลข้อนี้หรือไม่รู้วิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกของเราข้อนี้เราก็มักจะไปพูดแต่ในทำนองที่เราไม่ต้องการเสียส่วนใหญ่นะคะอย่างเช่น ฉันไม่อยากจนฉันไม่อยากมีหนี้สินฉันไม่อยากมีปัญหาฉันไม่อยากมีความทุกข์ฉันไม่อยากมีลูกดื้อฉันไม่อยากป่วยฉันไม่อยากถูกคนเกลียดชังฉันไม่อยากถูกคนนินทาฉันไม่อยากถูกคนกลั่นแกล้งฉันไม่อยากโชคร้ายฉันไม่อยากดวงไม่ดีฉันไม่อยากตกงานฉันไม่อยากว่างงานนั่นนู่นนี่นะคะหลายๆอย่างเลยนะคะฉันไม่อยากถูกบอกเลิกอะไรอย่างนี้นะคะฉันไม่อยากมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์นั่นนู่นนี่นะคะเราก็มักจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกในแง่ที่บอกว่าเราไม่อยากเราไม่อยากเป็นเราไม่อยากมีนั่นเองนะคะโดยตรงนี้เพื่อนๆต้องเรียกได้ว่านึกเอาไว้เสมอเลยนะคะว่าเราจะสื่อสารอะไรกับจิตใต้สำนึกนะคะเราไม่ควรใช้คำว่าไม่นะคะเพราะจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ยังมีการกล่าวเอาไว้ในหนังสือ The Meta Secret นะคะ ที่เอเมได้อ่านนะคะ The Meta Secret นั่นเองเป็นหนังสือเกี่ยวกับกฎของจักรวาลเจ็ดข้อนะคะ เป็นความลับของจักรวาลนะคะ ที่ทางชาวต่างชาติฝรั่งนะคะ เอเมจำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรนะคะ คนที่เขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ เอเมได้อ่านหนังสือเล่มนี้มานะคะ เขายังได้เขียนบอกเอาไว้เลยนะคะ อธิบายไว้ในหนังสือ The Meta Secret นั่นเองว่าจิตใต้สำนึกนะคะ จะรับรู้แต่ข้อความในทางบวกเท่านั้นนะคะ จิตใต้สำนึก จะไม่ค่อยเข้าใจคำประเภทที่ว่าไม่จะไม่หรือไม่อาจได้นั่นเองนะคะเพื่อนๆก็คือจิตใต้สำนึกของเราไม่เข้าใจข้อความในเชิงปฏิเสธ อย่างเช่นคำว่าไม่จะไม่หรือไม่อาจนั่นเองนะคะ พูดง่ายๆว่าเราต้องสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกของเราโดยเป็นข้อความในทางบวก หรือข้อความที่เราต้องการเท่านั้นนะคะ แล้วจิตใต้สำนึกของเรานะคะ ซึ่งเป็นผู้รับใช้ที่ยอดเยี่ยมที่ซื่อสัตย์คนนี้นะคะ ในตัวของเรานี้ก็จะออกไปดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ ความสุขและความโชคดีในสิ่งที่เราต้องการในความสำเร็จที่เราต้องการเข้ามาหาชีวิตของเราได้นั่นเองนะคะ เพื่อนๆ ก็เหมือนอย่างเช่นนะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกเพื่อนๆอาจจะลองนึกถึงภาพของแม่กับลูกก็ได้นะคะ ถ้าสมมติว่าแม่นั่งอยู่กับลูกสองคนแล้วแม่บ่นในทำนองที่ว่า บ่นในทำนองที่ว่า แม่ แม่ไม่อยากให้ลูกดื้อเลย แม่ไม่อยากให้ลูกเป็นคนขี้เกียจแบบนี้เลย แม่ไม่อยากให้ลูกเป็นคนไม่เอาไหนสมองหัวสมองไม่ดีแบบนี้เลยอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าแม่ไปบ่นในทำนองนี้ คุณคิดว่าลูกลูกจะเข้าใจคุณไหมคะว่าว่าคุณต้องการให้ลูกเป็นคนหัวดีเรียนเก่งขยันขันแข็งช่วยงานบ้านนั่นนู่นนี่ ก็คงจะไม่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กเขาไม่เข้าใจว่าคุณสื่อสารคำว่าแม่ไม่อยากให้ลูกดื้อแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นเด็กขี้เกียจแม่ไม่อยากให้ลูกเป็นคนหัวทึบหัวสมองไม่ดี ไม่เอาไหนไม่ช่วยงานนั่นนู่นนี่นะคะ ส่วนใหญ่เด็กเขาจะไม่เข้าใจนะคะ เขาจะเข้าใจแต่ในคำที่เราบอก ก็คือคำว่าดื้อคำว่าไม่เก่งคำว่าไม่เอาไหนคำว่าขี้เกียจคำว่าไม่ขยันทำการทำงานคำว่าหัวทึบหัวไม่ดีหัวไม่ดีหรือคำว่าโง่อะไรต่างๆ นั่นเองนะคะ ที่เขาจะซึมซับแล้วเขาก็จะเข้าใจคำหลังมากกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เช่นเดียวกับจิตใต้สำนึกของเราก็ไม่เข้าใจเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเราเอาแต่บ่นว่าฉันไม่อยากจน ฉันไม่อยากเจ็บป่วย ฉันไม่อยากมีหนี้สิน ฉันไม่อยากมีความทุกข์ ฉันไม่อยากมีคนมาเข้าใจผิด ฉันไม่อยากมีคนมาดูถูก ฉันไม่อยากมีคนมานินทาว่าร้าย ฉันไม่อยากตกงาน ฉันไม่อยากเจ็บป่วย ฉันไม่อยากสุขภาพไม่ดี ฉันไม่อยากให้มีคนมารังเกียจมาเกลียดชังนั่นนู่นนี่ฉันอะไรอย่างนี้ที่เรามักสื่อสารด้วยความไม่รู้ตัวนั่นเองนะคะ หรือบางครั้งเราพูดจนเราเคยชินเสียแล้วนะคะ เราต้องมาฝึกใหม่เพื่อสื่อสารกับจิตใต้สำนึกของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แล้วเรานะคะ ก็จะสามารถนะคะทำให้จิตใต้สำนึกของเราดึงดูดแต่สิ่งดีๆ โอกาสที่ใช่ผู้คนที่ใช่การงานที่ใช่การเงิน ความมั่งคั่งสุขภาพที่ดีความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในชีวิตของเราได้มากขึ้นได้มากขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ อันนี้เป็นความลับที่คนรวยคนสำเร็จส่วนใหญ่เขารู้จักนะคะ เขาก็เลยใช้วิธีการสื่อสารด้วยการพูดถึงแต่สิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านได้นั่นเองนะคะ อันนี้จากการศึกษาเรียนรู้ประวัตินะคะ ของคนรวยคนสำเร็จมาเอมี่ก็สรุปได้อยู่ในข้อประมาณนี้นะคะ ก็คือเขาเรียนรู้วิธีการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับจิตใต้สำนึกของเขา แล้วจิตใต้สำนึกของเขาก็ไปดึงดูดเอาธุรกิจการงานการเงินสิ่งต่างๆนะคะ ชื่อเสียงความมั่งคั่งทุกๆด้านโชคดีโอกาสทอง ความโชคลาภอะไรต่างๆ ความรักความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมสุขภาพที่ดีอะไรต่างๆ ก็จะเข้ามาหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตของเขาได้แบบง่ายๆสบายๆนั่นเองนะคะ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอาไป ก๊อปปี้ วิธีคิดความคิดความเชื่อของคนรวยคนสำเร็จได้เลย มันก็จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตเราดีขึ้นมีความสุขมากขึ้น และประสบความสำเร็จได้เหมือนกับพวกเขาเหล่านั้นนั่นเองนะคะ เพราะว่าถ้าคนอื่นรวยได้สำเร็จได้มีความสุขมีความโชคดีในชีวิตได้ เราเองก็ทำได้เหมือนกันนะคะ เพราะพวกเราทุกคนเป็นมนุษย์ที่มีหนึ่งสมองและสองมือเหมือนกัน ถ้าคนอื่นทำได้เราก็ทำได้เช่นเดียวกัน เพราะเราทุกคนเก่งกว่าที่เราคิดนะคะ อย่าเชื่อสมองของคุณที่บอกว่าคุณทำไม่ได้ คุณเป็นไม่ได้ คุณรวยไม่ได้ คุณสำเร็จไม่ได้ คุณเป็นนั่นนู่นนี่ไม่ได้ต่างๆนานานะคะ ตรงนี้อย่าเชื่อสมองของคุณเด็ดขาดนะคะ เพราะคุณเก่งกว่าที่คุณคิดเสมอ และคุณเป็นได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะเป็น คุณทำได้ทุกอย่างที่คุณอยากจะทำ และพวกคุณทุกคนเป็นคนที่เกิดมาโชคดีและมีดวงที่ดีทุกๆคนนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะเกิดวันอะไร เกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดเดือนอะไรก็ตามนะคะ ทุกคนเป็นคนดวงดีโชคดี และสามารถที่จะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยในทุกๆด้านได้เหมือนกันหมดเลยทุกๆคนเพียงแค่เปลี่ยน ทัศนคติความคิดความเชื่อหรือ mindset ในหัวของเราแล้วก็เรียนรู้วิธีการสื่อสารกับจิตใต้สำนึกภายในตัวเราอย่างมีประสิทธิภาพโดยการพูดถึงแต่สิ่งที่เราต้องการตัดคำว่าไม่ไม่อาจไม่ไม่อาจไม่อยากจะไม่ไม่อะไรออกไปนะคะแล้วก็สื่อสารด้วยอารมณ์ความรู้สึกที่ดีๆที่เป็นบวกโดยใส่ inner เข้าไปนั่นเองนะคะเดี๋ยวมีอาจจะมีการมาเล่าสู่กันฟังในไลฟ์อื่นๆต่อไปนะคะว่าการสื่อสารด้วย inner จะมายกตัวอย่างให้เพื่อนฟังแบบง่ายๆเป็นเหมือนการเล่าสู่กันฟังแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังนะคะว่าการสื่อสารแบบใช้ inner เป็นอย่างไรใช้อารมณ์ความรู้สึกร่วมด้วยนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาขยายในไลฟ์อื่นๆต่อไปก็แล้วกันนะคะสำหรับไลฟ์นี้ก็ขอแบ่งปันนะคะเล่าสู่กันฟังสิ่งดีๆเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กดติดตามเพจเล่าสู่กันฟังนะคะไม่ว่าจะในเพจช่องทาง YouTube หรือช่องทาง Facebook ก็ตามนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์สดในขณะนี้และขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไลฟ์ย้อนหลังด้วยนะคะหวังว่าทุกๆไลฟ์นะคะและทุกๆโพสต์ในเพจเล่าสู่กันฟังนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกๆคนได้สามารถนำเอาลอง นำเอากลับไปลองคิดดูนะคะ แล้วก็เอาไปปรับประยุกต์ใช้ให้เข้ากับชีวิตของให้เข้ากับชีวิตของเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ แล้วนะคะ ทุกคนก็จะมีความสุข มีความโชคดี และมีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นได้ในทุกๆวันนะคะ และเราจะเป็นคนพิเศษคน สามเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จร่ำรวยอย่างมีความสุขไปด้วยกันทุกๆคนนั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เอเมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะคำว่าไม่เท่ากับคำว่าได้ ดังนั้นอย่าพูดคำว่าไม่ แต่จงพูดถึงสิ่งที่คุณต้องการ ด้วยอารมณ์ความรู้สึกร่วมด้วย แล้วคุณจะสื่อสารกับจิตใต้สำนึกภายในตัวคุณได้อย่างดีและมีประสิทธิภาพแล้วจิตใต้สำนึกอันมี อันมีพลังงานมหาศาลนี้นะคะ จิตใต้สำนึกอันเป็นขุมพลังมหาศาลภายในตัวเราจะไปดึงดูดเอาสิ่งดีๆ ความสุข ความโชคดี ความสำเร็จโชคลาภต่างๆ ความมั่งคั่งในทุกๆด้านความสำเร็จในทุกๆด้านสุขภาพที่ดีนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆทุกๆอย่างเลยจะถูกดึงดูดเข้ามาสู่ชีวิตของเราได้นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้เมย์ต้องไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ เริ่มต้นวันแรกของเดือนตุลาคมอย่างมีความสุขใช้ความสุขนำแล้วความสำเร็จจะตามมาแบบง่ายๆสบายๆนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยดนตรีเพราะๆดนตรีคลาสสิกดนตรีดีต่อใจอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ แล้วเราพบกันในไลฟ์ครั้งถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปแล้วนะคะเพื่อนๆทุกคน บ๊ายบาย